ยังไง Y แถวบนสวยของ combo กับ K นะ Q ด้วยนะ ห้าหมื่นห้า โอ้โห
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อน
กราบสวัสดีครับสวัสดีด้วยด้วยกันนะฮะวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมนะฮะแรมโบ้น้อยนะครับผมกับเกมวิถีแห่งกิเลนนะฮะเป็นเกมยอดฮิตเนี่ยหนึ่งในห้าที่อันดับการแตกคือเยอะสุดๆไปเลยด้วยกันนะครับผมโอเคมาดูหน้าตาของมันกันนะฮะ ตารางการจ่ายนะฮะว่าเป็นยังไงนะผม scatter ก็เป็นหน้าตาแบบนี้เช่นเดิมนะฮะสีเขียวๆที่เท่อย่างเงี้ยแล้วก็มีตัว Y ฮะมังกรแดงของเรานั่นเองนะผมกบเขียวกบขาวเรือไหผักปลาร้าทุกอย่างมีครบทุกอย่างนะฮะปลาร้าไม่มีนะฮะ A K Q J สิบนะฮะคือ ครบทุกอย่างนะตามขั้นตอนเลยทีเดียวก็มีเยอะมากมายนะฮะอัตรา combo มากมาย scatter สี่อันขึ้นไปนะฮะก็มาอ่านกันได้นะกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะ เดี๋ยว ว่าแต่ปิดยังไงอ๋อตรงนี้ <laughs> โอเคปล่อยไก่แล้ว อ่าเกมนี้ซื้อ future ได้นะฮะแต่ผมจะไม่ซื้อผมจะไล่ bet ด้วยฝีมือตัวเองนะวันนี้ไปที่สามสิบ free spin แล้วก็เทอร์โบเหมือนเดิมครับผมยาวไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออสวย อืม ผักกาดดองผม combo ไปแล้วนะฮะ นี่มี Y เข้ามาหนึ่งตัวนะฮะสวย Y สองนะฮะอี รอบนี้ทั้งหน้าเลยนะฮะ โอ้สวยจัดโอ้โหสองพันห้านะผมสวยไล่มา A นะฮะแล้วก็ไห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 ข้างล่างเอาหน่อย ไม่มานะโอ้โห สามพันสองนะฮะ ยาวไป เราต้องการ scatter สี่ตัวนะผม เพื่อที่จะเข้าไปลุ้นนะฮะ ลุ้นความภาคภูมิใจว่าเราจะรวยหรือจะเกลือนะฮะผม ยาวไป ยังไงสิบ นี่ไงเข้าหายแล้ว Y มา combo สวย Y มา สวย ถ้าเข้าไป combo ตอน free spin นะคงหนักหน้าดู ไป อืมไหลดี ปึ๊บสวยฮะ K เข้ามานะครับผม J สิบ J ไหม Q มา J ไม่มาอืมยาวไป นี่ Y มาอีกแล้วสวย แน่นะฮะอี เสียดายมันไม่เพิ่มอัตราการคูณนะเพิ่มอัตราการคูณนะหืม เละเลยแต่นี่คือถือว่าได้เยอะแล้วนะครับผม ยาวไป A A N หมดไป Y มายังไงอืม Q สวย Y มาอีกแล้ว ยังไง Y มาอีกแล้ว ยังไง Y มาอีกแล้ว <laughs> ของจริงจัด โอ้คอมโบยาวๆเลยนะฮะ อืมได้เพิ่มมาอีกหกร้อยนะผมหกร้อยสี่สิบห้านะ ยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวไปอืม ผมอ่ะอืม ไห มันไม่ใช่ไหนะผมอยากเรียกอะไรก็เรียกอย่าถือสาผมนะผมยาวไป อืมวายมาอีกแล้วสวยฮะ กิเลนนะฮะมันไม่ใช่มังกรนะ <laughs> ผมพูดเผลอพูดมังกรไปรอบหนึ่งนะมันคือโอเคดอกนี้สวยยังไงไปยาวไป สิบมาไหมไม่มานะครับผม เจ็ดเจ็ดเจ็ดไม่เจ็ดพันเดี๋ยวเราขยับ bet กันหน่อยเนี่ยโอ้โห ก่อนที่จะขยับระเบิดเถิดเทิงวันนี้มันวันดีจริงๆนะฮะของจริงไหลลื่นลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดเลยสวยจัดโอ้ยวายดอกนี้ทั้งหน้านะฮะ หมื่นสองมาไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 เลยอ่ะอืม สวยจัด ได้มาหมื่นเก้านะฮะขอขยับ bet หน่อย อืมเราทุนมาเยอะละเราลุย bet สี่ร้อยเลยดีกว่าหวัง scatter นะว่าจะเข้าสี่ร้อยไหมนะฮะ เป็น bet สูงสุดของเกมนี้นะครับผม สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อย ไปลุ้นไป scatter เราซื้อสูงสุดได้แค่หนึ่งร้อยบาทนะสังเกตได้ว่าถ้าเราขยับมาสี่ร้อยมันจะซื้อไม่ได้แล้วเห็นปะ หนึ่งร้อยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ยาวไปโอ้โหวายมาอีกทีครับมาอีกที ห้าพันเจ็ดร้อยวายมาอีกหนึ่งแถวยังไงวายมาอีกหนึ่งแถว combo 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 ไหม สุด สวยเออสิบมาสวยจัดวายข้างบนยังไง อืมหนึ่งหมื่นนะผม เฮ้ย scatter ไม่มาเลยเว้ยรอ scatter หน่อย scatter ต้องเข้าแล้ว รอ scatter เข้านะฮะตอนนี้ อืม combo จัดเลยนะฮะ scatter ไม่ต้องแล้ว มาได้เพิ่มมาอีก แปดพันห้าร้อยนะผม อืมสิบยังไง มาแล้ว วาย combo ดอกนี้ ยังไม่ใหญ่มากพอนะฮะ Q เออ A มาครับผมอ่าไม่ช่องว่างสวย ขอ scatter หล่นอ้าวมาแล้วฮะขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง สี่ scatter ขึ้นไปนะฮะหรือมากกว่านั้นก็ได้นะผมโอเคเข้าแล้วเรียบร้อยนะผม ได้ลุ้นกันสักทีนะฮะ อ่า เท่าไหร่ บวกสี่บวกห้า spin นะฮะเพิ่มมาเป็นสิบแล้วก็คูณสองนะโอเค แต่ละครั้งที่เข้า scatter คือมันจะ random ให้เรานะฮะว่าเราจะได้คูณได้บวกเท่าไหร่นะฮะมาดูกันรอบนี้เป็นยังไง อืมตอนนี้ผมก็เกลือไปสองดอกแล้วนะครับ โอเค K สวยปึ๊บยังไงสองร้อยสี่สิบตัว J เข้ามานะฮะ อ้าวมาแล้ว Y มาแล้วฮะ Y สี่ตัว สี่ตัวแจก เก้าพัน ฮะสอกนี้สวยสัตว์สัตว์นี้สวยเลย ยาวไป ยังไง Y แถวบนสวยของ combo กับ K นะ Q ด้วยนะ ห้าหมื่นห้า โอ้โห สามหกสามสอง ยังไง โอ้โหดอกเดียวห้าหมื่นห้านะฮะ โอ้โหยาวไปตื่นเต้นเลยตรงนี้ยังไง เหลือสี่สปิน โอ้โหแตกหนักแตกได้แตกดีนะฮะ ผมตกใจตั้งแต่ไอ้ดอกสามหมื่นกว่าข้างนอกละ เหลือแค่สี่สปินนะผม ไป แตกดีสมชื่อจริงฮะกับเกมกิเลนเนี่ยครับผมวิถีแห่งกิเลนนะ ยาวไปกุญแจยังไงพันแปด อืม หยุดเพียงแค่นี้หรือเปล่ายังขอใจอีกรอบสิ อึ๊บ อ่าเกมนี้ก็คือมีอัตราการบวกสปินเพิ่มเหมือนกันนะแต่เราต้องเปิดให้ได้ด้านที่เขียนว่าบวกหนึ่งนะ ในระหว่างทางแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะฮะจะหมดแล้ว มาไหมไม่มาสุดท้าย ขอบวกหน่อย โอ้โหยังจบแค่ตรงนี้ฮะไม่เป็นเลยถือว่าได้กำไรเยอะแล้วนะฮะ เงินรางวัลรวมนะฮะเจ็ดหมื่นแปดนะฮะผมโอ้โหถือว่าเยอะมากกับสิบสปินนะฮะ โอเคนะครับผมสุดยอดไปเลยนะฮะ สุดจัดสุดจัดสุดจัดไปเลยนะครับผมอิ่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 มไปเลยนะฮะ ยังมา combo ข้างนอกให้ผมด้วยนะ เฮ้ยวายมาอีกสวย หายไหมหายมาไหมข้างบน เอเข้า scatter อีกรอบสิแน่จริงอ่ะเข้าไหม เข้าไหม วายโอ้โหผมชอบมากๆเลยไอวายกิเลนเนี่ยมันมาได้มาดีไหม อืม ว่าจะ combo ต่อให้นะฮะ ดูสิหมดยัง มีอะไรอีกไหมมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหม เงียบเลยฮะเพราะว่าแจกมาเยอะแล้วไม่น่ามีแล้วนะตอนนี้ โอเคฮะก็จบเพียงแค่นี้ด้วยกันวันนี้ฮะได้มาแสนสองหมื่นนะฮะสี่พันเก้าร้อยหกนะครับผมถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะพอผมเล่น bet หนักนะฮะที่สี่ร้อยนะครับผม ก็ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะเด็กอายุที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรดูเป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยในกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย